ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศติดตาม การจัดการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา อกตปน ทุกท่าน โรงเรียนบ้านห้วยก้างรัฐประชาสงเคราะห์สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบสี่ หมู่ หก ตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ข้อมูลบุคลากร บริหารงานโดยนายอนุวัฒน์ นันโภคินวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยก้าง รัฐประชาสงเคราะห์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสอง คน ข้อมูลนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบหก คน การดำเนินงานบริหารงาน สี่ ฝ่ายประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ บริหารงานโดยนางสาวสุทธินีไกลถิ่น หัวหน้าฝ่ายงานวิชาการ ได้ดำเนินการประชุมวางแผนพัฒนาหลักสูตร สถานศึกษารวมกับผู้บริหารคณะครูและบุคลากร ทางการศึกษาจัดทำปฏิทินวิชาการให้มีความสอดคล้องกับโครงการพัฒนาหลักสูตร สถานศึกษา มุ่งเน้นการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูผู้สอนได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามรายวิชาที่สอน และได้วิเคราะห์นักเรียนรายบุคคลของแต่ละชั้นเรียน ส่งผลให้พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการจัดทำคู่มือการวัดผลประเมินผลของสถานศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้มีคุณภาพ อีกทั้งยังส่งเสริมพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ เช่นห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ และศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่ผู้เรียนได้เรียนรู้ ผู้บริหารมีการนิเทศภายในเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของครูให้มีคุณภาพ พร้อมทั้งส่งเสริมให้ครูได้จัดทำวิจัยทางการศึกษา พี แอล ซี ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้น และสถานศึกษาได้รับความร่วมมือในการพัฒนาและส่งเสริมการศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ และหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆมาโดยตลอดอย่างดียิ่ง สอง การบริหารงานบุคคล บริหารงานโดยนายวีรศักดิ์เหล่าภักดีหัวหน้าฝ่ายงานบุคคล ได้ดำเนินการจัดระบบบริหารงานบุคคล โดยการจัดทำคำสั่งปฏิบัติงานจัดทำโครงการในการพัฒนาบุคคล เป็นประจำทุกปี มีการประเมินผลงานของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดทำในรูปแบบรายงานการปฏิบัติงานมีการจัดทำแบบบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน และได้คำนึงถึงการปฏิบัติงานของบุคลากร การลงเวลาปฏิบัติราชการสรุปวันลาของบุคลากร อีกทั้งยังได้ดูแลในด้านวินัยและการรักษาด้านวินัยของครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคลากรที่ได้รับผลงานดีเด่น ส่งเสริมให้ครูมีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนและสังคม ให้ครูได้มีการวางแผนและพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan เพื่อเข้ารับการพัฒนางานในด้านต่างๆ ที่จะนำมาพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอนสอนในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ สาม การบริหารงานงบประมาณ บริหารงานโดยนางกันประพฤกษ์ทิพวงศ์หัวหน้าฝ่ายงานงบประมาณ ได้ดำเนินการวางแผนการใช้งบประมาณการบริหารการเงินบัญชี และพัสดุ ซึ่งได้เข้าร่วมการอบรมการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ ห้า ปีและแผนปฏิบัติการประจำปีของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และได้นำมาประชุมร่วมกับคณะครูในการจัดทำแผนการศึกษาระยะ ห้า ปีและแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน ดำเนินการทางการเงินโดยได้ออกใบเสร็จรับเงินและทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณเป็นต้น และได้ดำเนินงานพัสดุประกอบไปด้วยการจัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สิน การดำเนินการด้านการจัดซื้อจัดจ้าง และรายงานผลพัสดุประจำปี ดำเนินการจัดทำรายงานงบประมาณโดยมีแบบพิมพ์บัญชีทะเบียน และรายงานคงเหลือประจำวัน และดำเนินการตรวจสอบติดตามการใช้งบประมาณโดยการแต่งตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบ ซึ่งได้รับการอบรมเพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งบประมาณประจำปี อีกทั้งการบริหารงานงบประมาณได้มีการระดมทรัพยากร จากหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ และเอกชน ได้เข้ามาสนับสนุนในด้านการจัดการศึกษาให้กับสถานศึกษาเช่น การจัดตั้งกองผ้าป่าเพื่อการศึกษา เป็นต้น สี่ การบริหารงานทั่วไป บริหารงานโดยนายอดุล ป้องชิมหัวหน้าฝ่ายงานทั่วไป ได้ดำเนินการวางแผนพัฒนางานสารสนเทศ ได้แก่ข้อมูลนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา ทั้งในการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาระยะ ห้า ปีการประชุมวางแผนคณะครูและบุคลากร ทางการศึกษารวมถึงภาคีเครือข่าย ซึ่งงานบริหารทั่วไปได้มีระบบสารบัญภายในสถานศึกษา โดยมีเจ้าหน้าที่ธุรการในการรวบรวมเอกสารต่างๆ อย่างเป็นระบบเพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการปฏิบัติงาน และยังคำนึงถึงการดูแลความปลอดภัยของสถานศึกษาสภาพแวดล้อมที่เอื้อมต่อการเรียนรู้ระบบสาธารณูปโภค มีการวางแผนด้านการพัฒนางานกิจการยีน ให้มีความเข้มแข็ง โดยการจัดแต่งตั้งบุคลากร ในการพัฒนาสถานศึกษารวมกับแกนนำสภานักเรียน และมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งฝ่ายบริหารงานทั่วไป ได้มีการควบคุมภายในโดยมีการประเมินความเสี่ยงด้านต่างๆ เพื่อให้มีการพัฒนาระบบการทำงาน ให้ได้เต็มศักยภาพ การดำเนินงานตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ หนึ่ง การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้นำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ศูนย์ การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยให้เด็กลงมือปฏิบัติทุกระดับชั้นตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละชั้น สอง ส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาห้องสมุดมีชีวิตที่ส่งเสริมทักษะการอ่านให้แก่นักเรียนเพิ่มทักษะการค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งการเรียนรู้ในห้องสมุดและอินเทอร์เน็ต สาม ปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ที่ทันสมัย ระดับปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนจัดกระบวนการเรียนการสอนการโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีการจัดทำสื่อนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ให้ทันยุคทันสมัยอยู่เสมอ สี่ การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม Inclusive Education โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนสอนสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ตามข้อมูลระบบบริหารจัดการโรงเรียนเรียนรวม เซตทุกคนได้รับการศึกษาตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี และตามหลักสูตรสถานศึกษา ห้า การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมแข่งขัน ทักษะวิชาการ เพื่อสนับสนุนความสามารถที่หลากหลายของนักเรียน หก การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย ดำเนินการกิจกรรมสภานักเรียนการเรียนรู้นอกสถานที่ ทัศนศึกษา เจ็ด การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ส่งเสริมนักเรียนใช้เทคโนโลยีในการศึกษาเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดเวลา แปด หนึ่ง อำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนผ่านกระบวนการส่งเสริมโรงโรงเรียนคุณธรรม ด้วยกระบวนการโค้ชจากศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน เกิดการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งเอกชนบ้านวัดโรงเรียน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาศักยภาพคนตลอดชีวิตยกระดับการศึกษา และการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ พร้อมทั้งเป็นคนดีมีคุณธรรม จริยธรรม และมีวินัย สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุขทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เก้า เสริมสร้างทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียน ทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านงานอาชีพ ให้นักเรียนมีทักษะในการปฏิบัติ กิจกรรมเกี่ยวกับงานอาชีพตามความถนัดและความสนใจที่เชื่อมโยงสู่ทักษะการสร้างอาชีพ ในอนาคตต่อไป สิบ การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน ผู้สอนได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในทุกรายวิชาเพื่อกระตุ้นความสนใจในการเรียนของนักเรียนทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น สิบเอ็ด หนึ่ง โรงเรียนหนึ่ง Soft Power หากพูดถึงโรงเรียนบ้านห้วยก้าง รัฐประชาสงเคราะห์ แล้วทุกคนก็ต้องนึกถึงการแสดงศิลปะมวยไทยอย่างแน่นอน เพราะนักเรียนทุกคนสามารถรำมวยไทยได้และยังได้รับเชิญไปแสดงตามที่ต่างๆอยู่เสมอนอกจากนี้ยังได้รางวัลการันตีคือรางวัลชนะเลิศการแข่งขันคีตมวยไทยป หนึ่ง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาอีกด้วย สิบสอง ความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสั่งที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงขอบคุณครับ